สวัสดีครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับปืนสายระยะใกล้นะฮะ เอาไว้ฝึกเล่นนะครับผมผมก็ฝึกเล่นอยู่นะฮะระยะใกล้นี้คือแบบเด็กหนวดอย่างเรามันสู้ไม่ได้ไงเราก็ต้องฝึกไง แนะนำปืนนี้เลยครับผมนะฮะ เป็น AS VAL นะครับผมดู fire rate ก่อนนะ เก้าเจ็ดสอง อาร์ พี เอ็ม นะครับผม คือโคตรลั่นนะฮะแน่นอนว่าถ้าไม่แต่งดีๆนี่คือส่ายแน่นอน และอันนี้ผมมาแบบว่า handling สามสอง ซึ่ง เอาจริงช้านะ ดูดิ นะช้าไหม แต่ว่าเวลาเรายิงนะเว้ยเราเล็งก่อนเลยแล้วเราก็คลิก เนี่ย เนี่ยเราเล็งก่อนเลยแล้วเราก็คลิก ช้าก็อาจจะมีผลเล็กน้อยเนี่ย เนี่ยเราเล็งแบบไม่ต้องซูมเว้ยหรือเรายิงแบบไม่ต้องซูมก็ได้นะ ปืนนี้นะเอาไปเล่นนะเห็นไหม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นี่ เร็วอยู่นะเนี่ย เล่นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่ที่ใส่ขาตั้งมาเพราะว่าผมชอบแบบนี้ไงเอาไว้ยิงระยะนี้นะแล้วก็เล่นได้อยู่นะ อันนี้ก็จะยิงยากหน่อย เออ ระยะนี้ก็ยิงยากหน่อยครับผมลองแบบคูณหนึ่งนี้ลองแบบคูณหนึ่งนี้ ทำไมนะ อืมก็ได้อยู่ ไปไปเล่นจริงเลยดีกว่า ไม่รู้จะ ผลงานดีอ่ะนะฮะแต่ให้ไปดู ปืนมัน แบบว่าลั่นลั่นดีจริงๆดูอีกรอบนะฮะเดี๋ยวเราใส่โค้ดไว้ให้ เออใส่โค้ดไว้ให้เนี่ยสำคัญก็คือตัวนี้เลยนะ stability เน้น stability เยอะๆ calibrate ก็แล้วแต่ชอบอะเอาจริง calibrate แล้วแต่ชอบเลย
Guaranteed to get her.
Break through their lines and reclaim the stolen supplies.
มีบุกด้วย ครับผม ใส่ขาตั้งมาดีไหม นะ
Neutralize any forces that try and stop you. Weapons ready. You're approaching the first objective now.
จริงๆบุกอย่างนี้ไม่อยากใส่เลย
Missiles incoming!
แต่ใส่ใส่ไปก่อน
Find cover!
เล่นให้ดูเล่นให้ดู
Neutralize the enemy and take over all sectors.
แล้วคนไก่ๆอย่างเราเล่นเอาวะลองดูครับผม เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมผมไม่เห็นวะ แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน โอ้ยแม่นจังนะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องระยะใกล้วะ
Heading to this place.
เออ ยิงระยะไกลก่อน ไปไปไปบู๊ดีกว่า
Allied troops engaging at objective Alpha.
ได้อยู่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 เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ว่าไงเพื่อน
Calm down.
มาชุบแล้วมา ชุบแล้ว
You're fine.
นะยิงแบบไม่ต้องเล็งเยอะ ไปครับผมบูนะ แม่งมองไม่เห็นจริงว่ะ พยายามจะไม่ใช้จับความร้อนเพราะว่า เล่นไปบ่อยๆมันไม่ดีอ่ะ มันทำให้เราสายตาไม่คม ไปนี่จับเพื่อนกันฮัลโหลเพื่อนกูเองกูเองเพื่อน เดี๋ยวเปลี่ยนมาฟ้ามา โอเคครับ อุ้ยเอามาเอามาเอามา โอ้ย
Smoke barrage ready.
ก็จะบอกนะ อุ้ย โอ้โหละอุ้ยคนมาไอ้เหี้ยคนมา ผมนึกว่าไม่มีคนโหดๆนะ ได้อยู่ได้อยู่ฮะเอาจริงแล้วจริงแล้ว มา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  อยู่ไหนอยู่ไหน
Stay calm and be decisive.
สรุปแล้วขาตั้งกูได้ใช้บ้างมั้ย น้อยนะ ฮะนิ่งอยู่ไหม นิ่งอยู่นะ เออ ไอเวนไหนยิง มาไงเนี่ยเพื่อน โอ้ สามร้อยห้าสิบ ขอขอนอนยิงตั้งหน่อยได้ไหม อยากเล่นระยะไกลบ้าง อยากยิงระยะไกลให้ดู เฮ้ยใครวะ ไปดูนะเสียงเสียง
Allied troops neutralizing objective Bravo one.
เอ้ยกูหลอนเนี่ย อ่าระยะนี้ยากเกิน ต้องนอน รถถังเขาอยู่ไหนอะ อืมโดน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  อ๋อกูใส่ เฮ้ย จบ จบ สุนหมดไอเวน ยังไงดีวะไปเติมกระสุนกัน เอ้ยบอทปะเนี่ย บอทปะวะ ไหนอะไม่เห็นมีใครมาเลย มีคนมานี่ สวย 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 ใครวะ เจอแล้ว เฮ้ยไป ขอกระสุนหน่อยกระสุนหมด ไปอยู่ข้างบน เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัส ไม่เห็นเราเหรอ หรือเขาไม่เห็นเราวะ
Our forces are well prepared. Push forward. Objective Bravo two secured.
อื ม
The enemy has taken over Objective Bravo two.
เฮ้ยเชี่ยของจริงมาแล้ว ของจริงมาแล้ว ผมว่าคนก็เยอะอ๋อไม่ ได้อยู่ได้อยู่ไป อืมสรุปแล้วขาตั้งด่านนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะ นี่เหรอ เออค่อยคล่องตัวหน่อย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ยกไวขึ้นเยอะ ไม่แม่นจังวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระยะนี้มองไม่เห็นจริง ยอมไปก่อนนะ ยิงผ่านตูด เฮ้ยโดนใครก็ไม่รู้ยิงผ่านตูด นี่ไงขอให้ได้นอนแล้วไม่ได้เอาขาตั้งมานะแต่แต่ว่าได้นอนยิง ว่าไงเพื่อน โอ้ย โอ้ยไอ้รถถัง เราต้องล่อมันนะ ผมไม่ไหวกับมันแล้วฮะ เออล่อมันล่อมัน ไม่มีใครเล่นเลยเหรอรถโอ้โถเอ้ย เราจะมารีวิวปืนนะเนี่ย ไปจ้ารถถังก็พังแล้วฮะได้เวลาที่เราต้องลุยฮะ ไปเพื่อน ไม่ไหวจะเคลียร์กับมึงละ อืม anti-tank กูโดนแทน โอ้ยกูโดนเอาคืน อีบ้าเฮ้ย แต่มันหลบเราด้วยนะ เราไม่ได้เหยียบมันนะเมื่อกี้ ไม่งั้นโมโหว่ะ โมโหว่ะ มันไม่ใช่บอทแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เราจะไม่ประมาทแล้วนะฮะ ไหนวะ โอ๊ยกดผิดกดผิด
Roger that. Artillery barrage incoming.
แม่งเอ้ยอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น
Allied troops.
ตอมเฮ้ย ตอรี่ทุกคนตายอ่ะ แม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวกนายมันจะโหดไปแล้วไปไปไป บี ทู เอาให้ได้เอาให้ได้เพื่อน เออนั่นแหละสวย
Our enemy turned this city to ashes.
ฝั่งเราก็มีปีศาจนี่
We will restore order.
Go let's go พังหมดอ่ะ ชนพัง อุ๊ย โอ้ กูขับอะไรวะเนี่ย โห โหโง่ไปหนึ่งดอก โอ้เลี้ยวติดลม อ๋อไปยิงดีกว่าฮะ
This is their last stand. Take the sector.
ขับรถทีไรระบันไลทุกทีใครอะ เฮ้ย ไม่โดนเหรอ โอ้ลูฟี่ เกือบแตกกันนะโอ้ที่หนึ่งเขานะ ว่าไงเพื่อน
We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense. Allied troops engaging at Objective Charlie two.
Artillery barrage ready.
ไหนวะ ใครอยู่กับเราไหม ใครอยู่กับผมไหม โอเค โอเค เฮ้ยเกือบแตก ไหนวะ แป๊บนึงยาหมดยาหมดแป๊บนึง ลบก่อน แม่งเอ้ยกระสุนหมด มาดิ
High threat enemy units marked. Eliminate them at all costs.
หน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาอีกแล้ว อะไรวะ เชี่ยหลบไม่ทัน สวยเพื่อน โอ้ยโอ้โห ขวามา อาม่าเดี๋ยวรอก่อนอาม่าอืม ไปก่อน ผมว่าไม่บอทแล้วว่ะฝั่งนู้นไม่บอทแล้วว่ะแล้วทีมเราก็ไม่บอทแล้วฮะ
Capture the last sector.
คนเริ่มเข้ามาแล้ว ฮะ
We're going to win this. Allied troops engaging at Objective Charlie two.
ดูมันยิงดิ โอ้ไม่ได้เอาขาตั้งมาด้วย โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกลูกอย่าแหลกทำไมแหลก
Our strength is high. Break enemy lines with full force.
อ๋อไน โคกูโดนตีอีกแล้ว เอ้ยเล่นตั้งนานไม่โดนตีพออัดคลิปแล้วโดนตีเดี๋ยวก่อนแหมมันรู้ เอาไงหมด อุ๊ยรถมา รถมาของชอบของชอบอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ใครวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย หนึ่ง ใครอยู่ข้างหลังวะ
One objective left. You're almost there.
ว้าย มาหนึ่ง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 พี่จ่ายพี่จ่าย พี่จ่ายมาหนึ่งพี่จ่ายโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชายเอาไม่หยุดเลยฮะโอ้โห ภาษากูเปลี่ยนอีกแล้ว แล้วทำไมซีสองกูนิ่งอย่างวะ ร้อยสี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ผม
They've nowhere else to run.
แต่คะแนน เราคะแนนเราไม่พุ่งเลยฮะที่หนึ่งเราก็ไม่ที่หนึ่งเราก็ไม่พุ่งนะฮะ
Final push.
จริงๆที่หนึ่งควรจะมีนิวเคลียร์ได้แล้วนะฮะ แล้วเราจะได้ไปยิง ซี ทู เฮ้ย
Objective Charlie one is ours.
นี่ไงฮะ
The enemy is attacking Objective Charlie one.
อุ้ย ยิงยากว่ะ อืมตายแน่นอน เฮ้ยตายเหรอ นี่ไง ไปก่อนละ เจอแล้วกูเจอแล้วไอ้
This is their last line of defense.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงมาหลายทางกูก็มองไม่เห็น อาม่าดูฝากไป เราจะบู๊ยังไงเดี๋ยวทุกคนตีหนึ่งเราได้แล้วฮะ ตีรถถังกันเดี๋ยวเราต้องไปบึ้มสักทีนะฮะไม่งั้นมันปวดเหลือ
Capture the last vector.
เกิน
We're going to win this.
โอ้ยิงตรงนี้มันไม่ได้ไม่ได้ชนะหรอกเพื่อน จะแพ้เอานะอยู่แต่ตรงนั้นนะ เฮ้ยใครวะ รถถังรถถัง คุณต้องการรถถัง หุยหุยไป
A high-threat enemy unit has been eliminated.
ไม่รู้ล่ะอุ้ยได้แล้วเพื่อน
Advance quickly.
โอ้โหไนโฟก็โดนกระทืบอีกแล้ว
Troop force at twenty-five percent.
มึงอย่าพึ่ง
Stay sharp.
กูวาบทันกูวาบทันเดี๋ยวก่อน หนึ่งฮะโอ้โห จังหวะ กูอัดกูฟาร์มตั้งนานไม่มาตีบอกกูอัดคลิปมึงมาตี หัวร้อนเลยเนี่ย
Beacon ready to deploy.
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะเอาไปฟาร์มที่อื่นนะ
Strategic beacon deployed.
อ่า
Smoke screen incoming.
แป๊บนึงเพื่อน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 ใจเย็นเพื่อน อดทนไว้เพื่อน แต้มเราเท่าไหร่อุ้ยหมื่นแปดเหรอยิงเลยไหม เฮ้ยแต้มเรามาตอนไหนวะโอ้ยอุ้ย อุ้ย เพิ่งมาบึ้ม ซี ทู ดิ
Objective Charlie one is under attack. Capture the last sector. We're going to win this.
อุ้ยแม่งเอ้ยจอมัน โอ้โหคูเปอร์ ได้ฮะเดี๋ยวผมไปยิง ซี หนึ่งอะ ให้เรายึด ซี ทู ไป
Strategic beacon deployed.
เฮ้ย เอาไงดีวะ
Guided missile ready.
ก็ต้องยิงแล้วอ่ะเอาแล้วไม่ยิง ซี หนึ่งวะ ไม่เข้าใจกูก็ต้องยิง ซี สอง ตามมึงอะดิ
Guided missiles launched.
โอ้ แล้วแทนที่เราจะได้ตีหนึ่ง
Strategic beacon deployed.
แพ้ว่ะผมว่าแพ้ว่ะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไม่รู้ละกูไปก่อนละเพื่อนไปยึดเร็วๆ อืม ไปวะ
This is their last line of defense.
เร็วๆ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  เฮ้ยเชี่ยยากว่ะ แล้วซีหนึ่งโดนนั่นไงซีสองไม่ได้ยึดโอ้ กูเห็นที่หนึ่งยิงนิวเคลียร์แล้วกูเหนื่อย เราไม่น่าตามเขาเลยฮะ
Victory in sight. They can't hold much longer.
เออผมไม่น่าตามเขาเลย โอ้ ยิงตีหนึ่งก็ชนะแล้วเนี่ย จะรู้อ่ะไม่น่าเล่นตามมันเลยว่ะ เขาไม่รู้จริงเหรอ แล้วนุกนุกโอ้
Capture the last sector. We're going to win this.
แล้วเพื่อนเรายึดแต่ซี หนึ่ง
Guided missiles launched. Roger that. Artillery barrage incoming.
แพ้แล้ว
The enemy's defense was stronger than expected. Fall back.
โอ้แล้วไปยิงซีสองกูรั่วเลย แทนที่จะยิงตีหนึ่ง ตรงนี้เรายิงเองดีกว่า ลูกเดียวไม่พังไม่ใช่เหรอมันต้องสองลูกนะ ผมไม่แน่ใจว่ะ ผมเซ็งเลยอ่ะ ยิงนิวเคลียร์เข้าตีสองกูเซ็งเลย หรือว่าเขายิงวะหรือว่าฝั่งนู้นยิงวะช่างเหรอ ไง ไง ยิงไม่เยอะนะแต่เยอะกว่าปกติที่ผมเล่นนะเนี่ย เออได้แต่ว่าได้คะแนนจากรถถังไปเมื่อกี้ไม่มีใครเคลียร์นาทีนะ ฝั่งนู้นที่หนึ่งดุเกิน โอเคแค่นี้ก่อน